เอาละครับ นี่คือการโยกย้ายนะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องสีนะครับ แบบละเอียด เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ เป็นสีปุ๋ย ปุ๋ยเมื่อใช้เวลานานนะครับ จะเกาะกันเป็นก้อนนะครับ สามารถใช้งานบ่ดีครับ เป็นก้อนแข็งครับผม ก็ต้องมีการบดละเอียดนะครับ เมื่อกี้ก็ใช้เครื่องบดไปแล้ว บดบ่ดีครับ นี่ก็เลยต้องเอาเครื่องนี้ไปบดแทนนะครับ เครื่องนี้จะใหญ่กว่าละเอียดกว่าทำงานมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับผม นะครับ โดยป๋าคนกลุ่มครับ คนกลุ่มภาวะปีครับ โอเคครับผม เสียวมากๆเลย พาไปเที่ยวห้าง ฉลุย มาเที่ยวไปรษณีย์ครับผม เที่ยวห้าง พามากดเอาเงินครับผม เปิดบัญชีแล้วครับ เมื่ออาทิตย์ก่อน นี่คือไปรษณีย์นะครับผม ถึงแล้วไปรษณีย์
นี่ เบียร์ โฮนิง นี่ 160 บาท เซล มึงมีอีก มึงมา สามเจียบ 11 11 มีสามปี
มีแต่ของบ้านเฮา ของไทย
479 479 0795
ใครบอกว่าที่ต่างประเทศสบาย แต่สำหรับตัวผมแล้วกับเพื่อนๆ ผมว่าลำบาก ฉะนั้นแล้วเงินทองที่ได้มาที่ส่งกลับบ้าน ควรเก็บและรักษาใช้อย่างประหยัด สมควรใช้ค่อยใช้ ก่อนจะใช้ให้นึกถึงคนที่ทำงานต่างประเทศบ้าง แง่คิดเล็กๆ น้อยๆ เตือนใจสำหรับคนที่หางานหาเงินลำบากครับ ก็อยากให้รู้เหมือนกัน ภาพที่ให้ดูในคลิปนี้ก็คือการแสดงบ่งบอกให้เห็นนะครับผม